ดอกไม้ธูปเทียนแจกันบูชาต้นไม้ ใหญ่ขนมและพวงมาลัยนำไปถวาย ตาม สิ่งเดียวที่ฉันวิงวอน และขอจากต้นมะขาม อยากขอรางวัล อะไรก็ได้สักเบอร์เพราะแทงเองสวยทุกที แทงสองสี่ก็ออกสี่สอง เพื่อนแนะนำว่าให้ลอง เลขของเจ้าพ่อยังเจ๋ง แม้ต้องขูด จนนิ้วเจ็บ แต่ได้เบอร์ที่มันตรงเพลง ตัวฉันเอง ไม่คิด กลัว ดอกไม้ธูปเทียนแจกันบูชาต้นไม้ ใหญ่ รวมถึงช้างม้าวัวควายนำไปถวาย ตาม สิ่งเดียวที่ฉันวิงวอน และขอเจ้าพ่อมาคา
อันอีกแล้วอันอีกแล้วโอ้
อยากขอตัวเองอะไรก็ได้สักเบอ
ย หาขวามึงเอ้ย โอ้ ยซื้อเลขบ่กลับ
ร์
ตับแตก
งวดนี
เหียบ่ออกบ่ได้เงินดอกเด้อพี่น้อง
้จะวางเดิมพันด้วยบ้าน
สู่ต่อไปเด้อ งวดต่อไป
ของฉัน